กองบินสอง หนึ่งในฐานบินปฏิบัติการหลักและนับเป็นฐานบินขนาดใหญ่ของกองทัพอากาศที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า หนึ่งร้อยสี่ ปี กองบินสองไม่เคยหยุดเดินหน้าและพัฒนาในทุกๆด้านอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อเป็นฐานบินที่พร้อมในทุกมิติที่จะสามารถปกป้องประเทศชาติและยืนหยัดเคียงข้างประชาชนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ กองบินสองได้รับการขนานนามว่า Home of Copter เนื่องด้วยปัจจุบันได้บรรจุอากาศยานเฉพาะแบบเฮลิคอปเตอร์เท่านั้น โดยได้รับผิดชอบภารกิจสำคัญของประเทศมากมาย อาทิ ปฏิบัติการบินรับส่งเสด็จ การบินรับส่งบุคคลสำคัญ การลำเลียงทางอากาศ การส่งกลับสายแพทย์ทางอากาศ การฝึกนักบินและศิษย์การบินขั้นพื้นฐานกลุ่มนักบินเฮลิคอปเตอร์ การบินค้นหาและช่วยชีวิตในพื้นที่การรบและพื้นที่ที่ไม่ใช่การรบ รวมถึงการปฏิบัติภารกิจพิเศษตามนโยบายของกองทัพอากาศและรัฐบาลในการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและบรรเทาภัยพิบัติอื่นๆอีกมากมายนอกจากนี้แม้ประเทศจะอยู่ในสภาวะปกติแต่กองบินสองก็ไม่ได้นิ่งเฉยเราเล็งเห็นถึงความสำคัญของการเป็นฟันเฟืองชิ้นหนึ่งที่จะสามารถช่วยพัฒนาและส่งเสริมประเทศให้เดินหน้าต่อไปในระดับสากลกองบินสองจึงทุ่มเททุกทรัพยากรที่มีในการศึกษาและพัฒนาเรื่องการพัฒนาอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีการป้องกันประเทศเพื่อส่งเสริมบทบาทของประเทศไทยในระดับนานาชาตินอกจากนี้เพื่อดำเนินการตามนโยบายผู้บัญชาการทหารอากาศเรื่องการสนับสนุนการสร้างความร่วมมือในการช่วยเหลือประชาชนตามนโยบายของรัฐบาลด้วยการใช้ทรัพยากรของกองทัพอากาศในการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและบรรเทาภัยพิบัติรวมทั้งสนับสนุนการแก้ไขปัญหาสำคัญของชาติในทุกมิตินั้น กองบินสองได้สนับสนุนเฮลิคอปเตอร์แบบที่ สิบเอ็ด อี ซี เจ็ดสองห้า ในการปฏิบัติภารกิจการบินลำเลียงผู้ป่วยทางอากาศร่วมกับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติการฉุกเฉินและบูรณาการความร่วมมือของทุกฝ่ายเพื่อให้ประชาชนที่มีอาการเจ็บป่วยได้รับอุบัติเหตุหรือประสบภัยได้เข้าถึงระบบการแพทย์ฉุกเฉินที่มีคุณภาพมาตรฐานอย่างเท่าเทียมและทั่วถึงโดยกองบินสองได้ปฏิบัติภารกิจการบินครอบคลุมพื้นที่ทั้งในภาคเหนือและภาคใต้ของประเทศไทยตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมแล้วเป็นจำนวนกว่า หกสิบ เที่ยวบิน กองบินสองมีความพร้อมเป็นอย่างยิ่งที่จะปฏิบัติตามภารกิจที่กองทัพอากาศมอบหมาย รวมถึงขอประกาศเจตนารมณ์ว่าเราจะเดินหน้าทุ่มเททุกสรรพกำลังอย่างไม่หยุดยั้งบนพื้นฐานของความซื่อสัตย์สุจริตและมีคุณธรรม ปฏิบัติภารกิจหลักอย่างเต็มความสามารถ รวมถึงพร้อมให้การสนับสนุน ส่งเสริม และช่วยเหลือในทุกภารกิจของกองทัพอากาศเพื่อปกป้องประเทศชาติและเคียงข้างประชาชนให้สมดังคำขวัญที่ว่า สนองเบื้องพระยุคลบาท ช่วยเหลือประชาราษฎร์เกริกก้อง วีรกรรมเพื่อชาติแซ่สอง กองบินสองปกป้องฟ้าไทย